ต้องบอกว่าเขามีแบตขนาดใหญ่นะ เขาสามารถวิ่งได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบหก แรงม้านะ มันกลายเป็นห้องนั่งเล่นอ่ะ มันคือห้องนั่งเล่นติดล้อแล้วครับ ถ้าเกิดว่ามันขับให้เราได้ด้วยนะผมว่าคือจบเลย อันนี้จบเลยแจ๋วเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ครับ เราอยู่ที่โชว์รูมของ Zeekr ครับ และข้างหลังก็คือ Zeekr Mix นี่เองนะครับ นี่คือรถ mpv ที่เป็นแพลตฟอร์ม SEA-M นะครับ M ย่อจาก Mobility นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจมากนะครับ เพราะมันเป็นรถที่เขาบอกว่า mobility ไง คือเราใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ในครอบครัวอย่างนี้นะครับ ดูดูดู คือรถเนี่ย เห็นว่ามันเป็นรถขนาดที่ไซส์ไม่เล็กนะ ฐานล้อเนี่ยยาว สาม เมตรครับ ตัวรถยาวประมาณ สี่ เมตรนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนด้วยกัน ด้านหน้าเนี่ยจะมีชุดไฟด้านหน้าที่เป็น Stargate นะ เห็นไหมครับ มีเม็ด แอล อี ดี เนี่ยเรียงกันเป็นพันดวงนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพันดวงนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟที่เป็นเหมือน daylight นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าตรงนี้ นี่นี่คือด้านหน้านะครับ ซึ่งอนาคตถ้าเขาขายบ้านเรา เหมือนอันนี้จะจะมีมีในบ้านเราไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนว่าจะมีเรื่องข้อกฎหมายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษของรถคันนี้คือประตูครับ ดูที่ประตูด้านข้างครับ นี่คือประตูด้านข้าง ฝั่งตรงข้ามคนขับนะ มันจะเป็นเปิดแบบสไลด์ออกสองข้างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ทำไมมันดีขนาดนี้ เพราะว่าเขาเอาไว้ใช้ในเขาเรียกอะไรครับ ชีวิตประจำวัน เขาอยากให้เราใช้ในได้ใช้ได้ในทุกวันนะครับ แล้วสุดจุดพิเศษของรถคันนี้ก็คือเบาะเนี่ยมันหมุนได้ เดี๋ยวผมพาไปดู ไปดูด้านท้ายก่อน มาดูด้านท้ายก่อนนะครับ ด้านท้ายนี่เลย ด้านท้ายก็เป็นฝาท้ายขนาดใหญ่นะครับ กว้าง กว้างเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกยาวตลอดฝั่งแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะ ตรงนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้มีกล้อง นี่มีกล้องนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ โอ้มันโอเคเลย มันโอเค แล้วก็พื้นที่สัมภาระด้านท้ายไหนๆอยู่ข้างท้ายแล้วพูดเลยแล้วกัน สัมภาระด้านท้ายมีพื้นที่ใช้สอยพอประมาณนะครับ เพราะว่าเขาเน้นกับห้องโดยสารนะครับ เน้นให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในห้องโดยสารได้มากกว่านะครับ ฝั่งนี้ก็มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มี power outlet สิบสอง โวลต์ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถพับเบาะได้แบบไฟฟ้านะ ตรงนี้พับพับได้หมดเลยครับ ทั้งสองฝั่ง พับเรียบก็ได้ กางมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เนาะ ประมาณนี้ คือตรงนี้พื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับ พื้นที่ไม่ได้เยอะ เพราะว่าเขาต้องการให้เราใช้พื้นที่ในห้องโดยสารมากที่สุดนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ช่องชาร์จของจีนนะครับของจีนก็จะมีมี ดี ซี กับ เอ ซี นะครับเขาแยกเขาแยกกันมันจะไม่เหมือนกับบ้านเราเนาะที่ใช้ร่วมกันได้นะครับ ไปดูประตูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นะน้องออกมาน้องออกมา ประตูฝั่งนี้จะเปิดไม่เหมือนฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้ฝั่งคนนั่งหลังจะเป็นประตูสไลด์นะแต่อันนี้สไลด์ไม่สุดเพราะว่าเขาเสียบสายชาร์จอยู่นะครับแต่เปิดได้แต่เปิดได้ส่วนคนขับมันเปิดได้กว้างนะครับนี่เกือบเก้าสิบองศานะ มันเปิดได้กว้างมากนะครับแล้วไปดูฝั่งตำแหน่งคนนั่งกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์อีกทีหนึ่งครับ ตำแหน่งคนขับเนี่ยต้องบอกว่า เป็นตำแหน่งที่ เรียกว่านั่งสบายแล้วกันนะครับทัศนวิสัยดีเพราะว่าพื้นที่ห้องโดยสารเขากว้างนะครับกระจกด้านหน้าเขามีขนาดใหญ่แล้วก็กระจกประตูข้างเนี่ยเขากว้างมากกระจกเขากว้างมากนะครับ มีซันรูฟให้แบบ เต็มบานนะครับเป็น glass roof เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีฟงมีไฟตามปกตินะ ที่เหลือเป็น touch นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ touch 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 screen นะครับนะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดประตูสองฝั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า โอเค เป็น touch screen นะครับบางคนบอกไม่ชอบเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรเราไม่รู้ว่าเราจิ้มโดนหรือเปล่านะครับ คอนโซลกลางตรงนี้พิเศษตรงที่มัน เลื่อนได้ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเลื่อนยังไงนะครับแต่อันเนี้ยมันเลื่อนได้มันมีปุ่มให้เลื่อนอยู่เห็นไหม เอ๊ เลื่อนได้นะครับถามว่ามีประโยชน์ยังไงของการเลื่อนได้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีหน้าจอ ดิจิตอลข้างหลังนะครับพวงมาลัยเป็นแบบตัดบนตัดล่างนะครับ มีปุ่ม control ตามปกตินะครับมีปุ่ม multifunction นะครับแล้วก็ไฟลงไฟเลี้ยวเกียร์เข้าตรงนี้นะเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับไม่ไม่ได้มีปุ่มกดเกียร์เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็มาดูที่ประตูข้างนะครับ อันนี้เป็นปุ่มสำคัญนะของรถคันนี้ก็คือปุ่มที่ทำให้ เบาะหน้าเนี่ยมันหมุนได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าหมุนยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่รถคันนี้ มีก็คือ นี่ครับ จอเนี้ยมันสามารถที่จะโยกได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขับคุณอาจจะหันมาหาตัวเองใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนนั่งเขาอยากดูอาจจะหมุนจอไป นะครับอันนี้มันเป็นแบบ mechanic นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับถ้าผมเลื่อนได้เลยนี่เออดี อันนี้ดีครับ เออไปไปดูของเล่นข้างหลังกันดีกว่าที่เป็นจุดไฮไลท์ของมันนะครับ อ่ะหมุนก่อน กดหมุนก่อน อ่า หมุนก่อน หมุนแล้วเนี่ยเบาะข้างหลังก็จะเลื่อนนะครับพับตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมา พับนี่แล้วก็ตรงนี้ก็พับไปแล้วเขาจะเลื่อนออกมา จะถอยหลังมา สุดเลยนะจะถอยมาสุดเลยนะครับ แล้วเขาก็จะหมุน มันจะหมุน รอดูน้องหน่อย ใช้เวลานิดนึง น้องเขาใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ะ ระหว่างรอน้อง ระหว่างรอน้องจะเล่าให้ฟังว่าทำไมรถคันนี้ มันถึงเปิดได้กว้างขนาดนี้ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีเสา B ครับ สังเกตไหม นี่คือเสา A นะ ปกติรถรถปกติจะมีเสา B ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเสา C ใช่ไหมเนี่ยเสา B ไม่มีแล้วครับ เพราะเขาเสริมความแข็งแรงไปในระบบของประตูแล้วนะครับ ทำให้รถคันนี้ยังแข็งแรงเหมือนเดิม โดยที่เสา B ไม่มีนะครับ อ่า รอน้องแป๊บนึงนะ เห็นไหมนี่นี่คอนโซลกลางเลื่อนไปแล้วนะครับ เขาปรับจากโหมดการขับ เป็นโหมดแบบ Mobility แล้ว เป็นโหมดที่เรานั่งคุยนั่งแคมป์กันได้ เสร็จยัง เสร็จยัง อึ๊บ เสร็จแล้ว นี่ มัน มันกลายเป็นห้องนั่งเล่นอ่ะ มันคือห้องนั่งเล่นติดล้อแล้วอะครับ ถ้าเกิดว่ามันขับให้เราได้ด้วยนะผมว่าคือจบเลย อันนี้จบเลยแจ๋วเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มปรับเบาะนะครับ ปุ่มปรับเบาะตรงนี้ อันนี้ปรับเป่าลมนวด ปรับ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ position ต่างๆ ตรงนี้ก็มีโต๊ะ นี่ที่เราสามารถเลื่อนได้นะครับ มันเกะกะใช่ไหมสมมติว่าโต๊ะตรงนี้มันเกะกะ แล้วก็กดเลื่อนตรงนี้ก็ได้ นี่ เลื่อนมาหน่อยก็ได้ เดินได้ เดินได้ ตรงนี้มีช่องเก็บของ นี่ช่องเก็บของลึกเลยนะครับ ลึกเลย เออ ผมว่าแจ๋วเลย ถ้าบ้านเราผมว่าน่าจะต้องเล่นเอ่อการ์ดเกมกันแน่นอนนะครับ การ์ดเกมที่นับแต้มอะไรเงี้ย ต้องมีแน่นอนนะครับ แล้วก็คนขับเนี่ยมันก็กลายเป็นเป็นคนนั่งอะเนาะ มันก็สบายนะครับ เราก็เล่นนั่งคุยกับครอบครัวได้ ปาร์ตี้ได้ ไปแคมปิ้งได้ ผมว่าแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็นี่ดู มันโปร่งอะ โปร่งโล่งสบาย แล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับ ทุกอย่างปรับได้ เนี่ย โอ้ แจ๋ว โอเค ประมาณนี้ นี่คือภายในคือไฮไลท์ของเขานะครับ ที่เราจะสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ เป็นที่พักผ่อนได้ เราไปจอดอยู่เขื่อน ไปเที่ยวเหนือก็ทำได้นะครับ โอ้แจ๋วเลย อ่ะ ปิดประตูก่อน ปิดประตูให้ดูหน่อยสิ ปิดประตูแล้วเป็นยังไง อืม ใช้ได้เลยนะครับ โอ้ แล้วรถคันนี้ครับ ต้องบอกว่าเขามีแบตขนาดใหญ่นะ เขาสามารถวิ่งได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับ เมื่อชาร์จเต็มสูงสุดนะครับ แล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบหก แรงม้านะ ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับรถประมาณนี้นะครับ คือขับสบายอ่ะ ไม่ต้องเหนื่อยแน่นอน แล้วก็วิ่งไกลได้นะครับ แล้วก็ล้อที่ให้เนี่ยเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ คือดูเต็มซุ้มสวยงาม ผมว่าลงตัวเลยนะครับ แล้วก็ขอภาวนาว่า Zeekr ให้เอาเข้าไปขายบ้านเรานะครับ อยากเห็นว่ามันขายในบ้านเราแล้วมันจะเป็นยังไง คนจะใช้ขนาดไหน แล้วรถตู้ขนาดเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นแบบเหมือน ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า มันใหญ่ใช่ไหม อันนี้มันเล็กลงมาหน่อยเนี่ย คนจะใช้เยอะขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Zeekr Mix คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ น่าสนใจ ผมเนี่ยในฐานะพ่อบ้านเนี่ยบอกเลยว่าชอบนะครับ อยากให้มันมีขายในเมืองไทยนะ มันเป็นรถที่ผมว่ามันล้ำกว่ารถรุ่นอื่นๆที่มีในบ้านเรานะครับ และนี่คือโชว์รูมของ Zeekr Mix ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Autoinfo Online ด้วยนะครับ สวัสดีครับ